สวัสดีครับอยู่ผม femboyrzy นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Line Rangers ID พี่ผมนั่นเองนะครับผม ID NFT นะวันนี้ผมจะมารีวิวบาวแคมปิ้งกันนะครับผมก็เป็น9ดาว max เลยนะ เกียร์ก็อัพแสงเลยนะครับผมก็ เราจะเอาไปวัดกับ จะเอาไปเข้าไปเล่นใน stage ก่อนนะแล้วค่อยไปวัดกับตัวเทพแสงในหน้า meta ตอนนี้นะครับผมอันดับแรกมาดู stat ก่อนนะ พลังโจมตีกายภาพอยู่ที่ 30 ล้านนะท่านผู้ชมนะครับก็ skill เป็นเพิ่มความแม่นยำของทักษะเพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับ แล้วก็ลดอัตราหลบทักษะศัตรูสร้างความเสียหาย 3,200% ลงในพื้นที่ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับ นี่นะครับ เลือดอยู่ที่ 65 ล้านนะนี่ขนาด เป็นเกียร์นี้นะครับมาให้ดูเกียร์ก่อนนะต้าน skill แต่ใช้ skill ค่าใช้จ่ายแร่พลังโจมตีกายภาพอันนี้ก็พลังชีวิตด้าน skill ค่าใช้จ่ายแร่นะครับค่าใช้จ่ายแร่เพิ่มอัตราความยาวของทักษะ 18% เพิ่มขึ้นนะ อันนี้ก็เป็นเกียร์อัพแสงก็จะเป็นความเสียหายจาก critical hit ก็ไม่รู้ว่าใส่กับตัวไหนจะดีนะครับ ก็จะทำการใช้มาเป็นต้าน100นะแต่ว่าหลบ skill แทบหลบไม่ได้เลยนะครับคือหลบแทบไม่ได้เลย นะ แล้วก็ได้เวลาในการสร้าง ranger 1.9นะครับแร่ลดไป 1,500 แต่ว่า ถือว่า ranger นี้มันค่อนข้างใช้เยอะแร่เยอะมากเลยนะ 2,600 เนี่ยนะครับ โอเค เราเอาไปรีวิวกับ stage กันนะครับ ปกติท่านผู้ชมเขารีวิวกันที่ stage ไหนอะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะผมมาเพิ่งมาทำนะ ใครที่บอกผมก็ใครก็มาคนอื่นก็มาบอกผมได้นะ395ป่ะท่านผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิดอะ395ป่ะ บอสนก หรือ396นะครับ นี่ไปเราไปเลย เราไปดู skill กันเลยนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะมาดู skill กันว่าจะแรงไหมนะครับ ปึ๊บ buff ความแม่นยำทักษะจากการใช้ทักษะ buff ทักษะไป ถือว่าแรงนะครับ skill พ่นไฟ skill พ่นไฟถือว่าแรงมากนะครับ โอ้แล้วก็ปล่อยเบิร์นด้วยปล่อยรัวด้วยนะครับ โอ้โหถือว่าอัตราการใช้ทักษะนี่ถือว่าไวนะ ยิงทีเดียวหายเลย นะครับ โอเค ถือว่าแรง แต่มันไม่เท่าบาล็อกนะครับผม ก็แรงนะแต่ไม่เท่าบาล็อกนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดู stage นี้ปะ ที่เขารีวิวกันผมไม่แน่ใจนะ ลองไปรีวิวดูนะครับว่า stage นี้จะรอดหรือไม่รอดนะครับ ไม่รู้ stage นี้หรือเปล่านะ ตัว ล่ะเราไปตัวแรกว่าจะไหวหรือเปล่านะ buff ความแม่นยำทักษะแต่การใช้ทักษะแล้วก็ buff แล้วก็ยิงทักษะเลยโอ้ยยิงไม่เข้านะ ปล่อยออกมาอีกตัวหนึ่ง buff อัตราการใช้ทักษะก่อนแล้วก็จะใช้ทักษะ ไม่ใช้ตีธรรมดาอันนี้ยิงมาโอ้โห เราลองดูกัน แต่ถือว่าใช้ถือว่าใช้ skill บ่อยนะท่านผู้ชม แล้วก็มันปล่อยรัวด้วยครับ อุ้ยแต่ถ้ายิงโดนก็คือหายนะท่านผู้ชมแต่ว่ารู้สึกว่ายิงไม่ค่อยแม่นนะ อาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้ใส่โดนด้วยนะอาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับ ยิงไม่ค่อยโดนนะครับยิงไม่ค่อยโดน แต่ยิงแรงนะครับยิงไม่โดนแต่ยิงแรงนะ ไป เราไปดูกันว่าแบบเราปรับเปลี่ยนเกียร์จะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ผมใช้เกียร์นี้มันไม่มีตีโดนนะครับผมไม่มีตีโดนนะ เราไปดูกันว่าเกียร์อะไรที่จะเหมาะกับตัวมันเองนะก็ตอนนี้ก็มีเกียร์ อันนี้นะครับที่ จะดีนะครับ เพื่อตาโดนทักษะอะไรต่างๆนะครับพลังโจมตีรวม โอเคเราถอด <coughs> โอเคนะเราเอาของบาวล็อกไปใส่กัน เมื่อกี้กดผิดนะผมไปกดดูโฆษณานะ อย่างน้อยเราใส่ให้มันไม่มีตีโดนนะแต่ skill อาจจะไม่ถี่นะครับแต่มันก็ยังตีโดนนะ นะ โอเค ไปแต่ถือว่าตีไกลแล้วก็ skill มันมีใบด้วยป่ะผมจำไม่ผิดอะใบป่ะเนี่ยใบทักษะนะครับแถมมีโอกาสทำให้การต้านทานทักษะของศัตรูธาตุแสงไม่มีผลเมื่อโจมตีนะ ก็ถือว่าสุดนะครับ ไปอยู่ใน PVP กันนะครับ เราไปตีตัวหลักเรากัน นะ ผมจำได้ผมใส่เพิ่งจัดทีมไว้อยู่นะ ขออนุญาตดูก่อนนะ นี่นะ เราก็ไม่รู้ว่าเกมบั๊กหรือเปล่านะโอเคนะเราใส่ของตามนี้เลยนะครับไป ผมก็จะใช้ของมันเท่าๆกันนะถ้าตัวผมกดใช้ของอะไรนี่ก็จะกดใช้ตามนะครับ ใช่ไหมนะบาวเราอัปเกรด ไปนะปล่อยสู้ไปว่าใครจะชนะนะโอ้โหเอ้ย แต่ถือว่าทนบอสได้โอ้โห ทนบอสได้นะ ทนบอสได้แต่ว่าบอส skill ทีกว่า นะครับและ skill เราไม่ค่อยติดเลยนะ อยากผมเอาอัตราการใช้ทักษะออกนะครับ โอ้โห ปล่อยไป เราลองมันเริ่มไม่ค่อยไหวเราลองสร้างโล่ให้มันได้ใช้ skill ก่อนดิ เฮ้ยแต่บอลล็อกเราถือว่าแบบถือว่าเกิดตายเกิดตายนะ เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆท่านผู้ชมนี่ขนาดเกียร์กากกว่าบาวล็อกผมอีกนะเฮ้ยเอาดี คืออาจจะเป็นเพราะผมใช้โล่ด้วยแหละนะ ก็เลยอาจจะแบบ ทำให้ได้เปรียบหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเราลอง ถ้าเราเจอธาตุแสงเนี่ยมาลองไปเจอธาตุมืดดูไหมเทพที่สุดของธาตุมืดนะครับผมจะชนะเปล่าถ้าชนะนี่มีแววโหดนะ ไป ตีเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาไปเทกับตัวแทงด้วยนะ ดูซิดวงยินทีหายไหมอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอันนี้คือบอสผมสุดเลยนะ บอสของสุดมากแต่มันดีที่ว่ามันมีเครื่องสุดท้ายไงท่านผู้ชมคืออย่างน้อยถึงมันตายมันสามารถเกิดมาใช้ skill ได้อะอย่างน้อยอะ โอ้โห skill เฮ้ย เรากด skill ไปนะ บอทกดอะไรเราก็กดตามนะเราจะไม่เอาเปรียบนะเดี๋ยววิศวะจะเริ่มยืนไม่ได้แต่มันก็ดูยืนไม่ค่อยได้นะท่านผู้ชมมันดูแบบเกิดมาก็ตายปล่อยมาก็ตายรัวๆ คือแต่มันดีแค่ว่ามันมีเครื่องสุดท้ายไงท่านผู้ชมแล้วมันที่มันสู้บอสเอ้ยไม่ใช่ที่มันสู้บอสล็อกได้คือมันมี มันคือมันแบบมันคือมันตีเข้าอ่ะนะครับ มันตีเข้า บอสแสงนะอ่ะแล้วแข่งบ้าง โอ้โหแต่ดูสู้ไม่ไหวนะเอาตรงก็คือสู้ไม่ไหวเลยนะ ดูสู้ไม่ไหวเลยนะครับผม อ๋อ สู้ไม่ไหวนะครับแต่ถือว่าปล่อยรัวปล่อยเร็วนะ โอ้โหเดี๋ยวดูบอสยิง คือมันไม่ได้ใช้ skill อะท่านผู้ชม คือมันไม่ได้ใช้ skill เลยนะ แล้วบอสผมก็คือไม่มีตายบอสก็คือไม่ตายเลยนะ คือผมว่ายังไงอย่างเงี้ยคือยังไงสู้กันมันก็ไม่ชนะเว้ยไอตัวผมก็เกิดมาเรื่อยๆบอสมันก็สแปมยิงตั้งแต่หน้าป้อมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ รู้สึกว่ามันไม่ติด skill เฮือกสุดท้ายนะเนี่ยไม่ติดเลยไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเฮือกสุดท้ายเลยถ้ามันติดผมว่ามันยังพอสู้ได้นะแต่มันถึงไม่ติดเลยวะ โอเค ไม่ติดเลยนะครับผมผมว่าสู้ไปยังไงก็แพ้นะ เรา ลองไปเจอกับแท้งไหม ไปลองไปเจอกับเทพเจ้าแท้งสายมืดกันโอเคครับเดี๋ยวผมมาสักครู่ โอเคครับเรามากันแล้วนะผมจะได้จัด ตัวธาตุมืดนะผมอยากรู้ว่าถ้ามันแบบว่ายังไงดีอะ ถ้ามันแพ้ธาตุเนี่ย มันจะไหวไหมนะ ผมได้ทำการเอาทางด้านของ ตัวบาวช้างมานะครับผมบาวช้างเกียร์สุดเลือด249ล้านเลยนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าสุดนะหลบร้อยต้านร้อยเลยนะครับผมอยากรู้ว่าเฮ้ยตัวมันเนี่ย จะไหวไหมนะกับ การ PVP ของเรานะโอเคหาก่อนนะหา ID ตัวเองไม่เจอโอเคไป ก็โอเค ไปเลยนะครับเราไม่ต้องห่วงขนนกนะ อยากรู้ว่าถ้าแบบสู้กับ damage มันแพ้เนี่ยแต่ถ้าสู้กับตัวแท้งมันจะชนะหรือเปล่านะอย่างน้อยนะท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โห บ่าวช้างดันโหด บ่าวช้างดันโหดมาก บ่าวช้างคือดันโหดมาก เราพักไปก่อนนะเราให้ได้ก่อกลุ่มก่อนนะ นี่นะ โอ้โหบอทโหดด้วย โอ้โหยิงไม่เข้าเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้ skill อ่ะโอ้โห โอ้โหแล้วบ่าวช้างเหยียบเร็วๆเลยบ่าวช้าง เฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยบ่าวช้างโอ้โห เฮ้ยคือบอสมืดที่ว่าแรงอ่ะยังไม่ขนาดนี้นะ ยังไม่เท่าบ่าวช้างนะโอ้โห ทุเรศมากนะบ่าวช้าง โอเค เราก็รู้ผลกันแล้วว่าตัวมันเล่นไม่ได้นะ เลยก็ต้องขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะใครที่อยากให้ผมดูตัวอะไร vs ตัวอะไรหรือให้รีวิวตัวอะไรเนี่ยบอกกันได้นะซึ่งผมคิดไว้แล้วแหละว่าต่อไปจะเป็น ดาวินชี NFT นะเพราะว่าตัวมันก็มีลำนำเย้ายวนนะครับมันน่าจะพอได้เปรียบอยู่นะครับ ก็อาจจะหรือไม่ก็อาจจะเป็นบาวช้าง vs บอสมืดนะโอเคสวัสดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่มารับชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม